ผมไม่ได้เดินไปหาพ่อเลยรู้รู้แบบน้องนุ่นก็แซวพ่อมาอยู่ วันที่หนึ่งที่วัดบางจากครับพ่อ
วัดบางจาก
อ่า
ฝากด้วยไปเป็นกำลังใจให้ด้วย
โอ้เป็นกำลังใจให้ด้วย
ครับผม
ศรรักเพชรวิเชียรไปบางจากจังหวัดนนทบุรี
โอเค สายตาหน่อยพ่อนะโอเค โอ้นี่มาเชียร์ลูกสาวด้วย
ไปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
อืม
เอ๊ะวันนี้มีเสียงใครเนี่ยไปแซวหน้าหลังเวทีหน้าเวทีดังชัดมากเลย
อ่า นะ
อะไรนะเบาเบาเนี่ย
นู่น
มาเป็นกำลังใจให้ลูกสาวด้วย
นี่
แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้บ้านบารมีด้วย
อ่า อ่า
เดี๋ยววันที่หนึ่งเจอกันที่วัดบางจาก
อ่าครับบางจากครับผมเตรียมเตรียมทีมงาน
อ่าเดี๋ยวทีมงานของลิเกโคราชศรรักไปที่นั่น
เป็นคิววัดบางจากเป็นคิวของศรรักไง
อ่า
ใช่ใช่
อ่า
ปิดท้ายงานโอเคครับ
ปิดท้าย
โอเคพ่อ
ผม
งาน
เป็นไงโคราชหนาวมาก
โอ้ อากาศเป็นไม่ต้องห่วงที่นี่
อ่า
เขาเขาแต่งองศาไว้ให้โคราชโดยเฉพาะเลย
สุดๆพ่อสุดๆเลยวันนี้
โอเค โอเคบ๊ายบ
นะ
ครับ
ายสวัสดีครับ
เป็นกำลังใจขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ
ครับพ่อ
ครับ
ครับตอนนี้ก็จบการแสดงนะครับ แล้วก็ล่ำลาทุกคนแล้ว แล้วก็ทีมบ้านก็กำลังต่อแถวกำลังเข้ากำลังจะเดินทางกันอยู่นะ อ่าน้องขวัญมาแล้ว นะครับ ส่งน้องขวัญก่อนแล้วก็จะส่งอีกที่เหลือนะครับอ่าน้องนุ่นก็จะตามนะ ไป นะพี่โยก็จะเดินทางต่อไปแล้วตามเลยนะครับ
โยขับรถดีๆพี่
ไม่ได้ไปใช่ป่ะพรุ่งนี้
ใช่
โอเคไปหยุดยาว
ฝากโบ้ด้วยนะ
ไปทิ้งวันที่หนึ่งป่ะ
ใช่
หรือถ้ามีงานก่อนพี่โทรหาวันหนึ่ง โอเค นี่ครับก็บ้านบารมีก็จะนี่กันนะครับเดี๋ยวพี่โยไปแล้วอ่าไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบายเจอกัน
ไม่เจอนะ
จ้าบ๊ายบายลาทุกคนก่อน อุ้ยหนาวว่ะ ไปแล้วน้องนุ่นไปแล้วพี่หมวยไปแล้วบ๊ายบาย
น้องนุ่นไปแล้วนะครับ
บ๊ายบายพี่หมวยตามตูดไปแล้วโอ้ฝุ่นท่วมเลย
พี่น้องนุ่น
ไปแล้วพี่นุ่นนะพี่หมวย
พี่หมวยพี่หมวยตาม ไปนะครับ
แล้วก็น้องขวัญแล้วก็พี่เต้ไปแล้วนะครับ ที่เหลือก็เหลือพี่นุพี่แนทนะก็ทยอยไปเพราะว่าพี่แนทยังคุยงานอยู่ตรงนู้นนะครับ
หมอเลยทุก
พี่แนทยังคุยงานอยู่ตรงนู้นเห็นไหม
โอ้
คุยงานกับทีมซาวอยู่นะครับทีมซาวทีนี้ก็โอเคนะครับ
บรรยากาศก็
อยู่โคราชเนี่ยถือว่า
คือ
แจ๋ว
ตึ๊บๆอากาศเย็น
แจ๋ว
นี่เขาเก็บเวทีแล้วเวทีก็เขาไปต่อของนพรัตน์
ครับเสียงดีมาก นะ ส่วนแม่ค้าส่วนหนึ่งก็ยังอยู่ไม่ไม่ยังไม่เสร็จนะเวทีนี้ก็ของนพรัตน์ไม้หอมนะครับจากนนทบุรีนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเป็นนนทนนทบุรี
ขายของออกหมอลำอ่ะ
นะ โอเค
ขายข้างในเหรอ
นะครับ แม่ค้าไม่กลับบงกลับบ้านกันเลยเนาะ อ๋อ
เก็บของจะกลับบ้าน
กำลังเก็บของของแท้เลยนะคนที่นี่ ไม่ต้องถามเลยไม่ต้องถามเลยคนกันไหนคนกันนี่แหละ นะ ครับ เออก่อนนี้ก็ลาศิลปินลาอะไรกันหมดแล้วเหลือน้องขวัญก็ลาหมดแล้วที่เลือกพี่นุ่นพี่นุพี่แนทก็จะจะไปแล้วนะครับ อ่าแป๊บเดียวนะ ทุกคนครับคลิปนี้วันนี้ก็จบแค่นี้นะครับหนาวมากนะทุกคนไม่ไหวแล้วส่งพี่นุ่นไปแล้วส่งพี่หมวยส่งน้องขวัญไปแล้วนะครับแล้วก็ อ่าบ้านพี่แนทก็เดี๋ยวเขาจะเขาจะออกพร้อมกันนะแต่ว่าตอนนี้ก็
เคยเห็นเคยเห็นดำดงพี่แบบนี้ฟึบ เล่นแต่เต้นเนี่ย
แล้วก็ อ่าพี่นุพี่แนทกับน้องเติ้ลเขาก็จะไปพร้อมกันนะยิงไปราชบุรีเลยนะครับรอพี่แนทก็คุยธุระกับทีมซาวอยู่เราอาจจะไม่ได้คอยนะเพราะว่ารถเราอ่ะขับได้ช้าก็คงต้องล่วงหน้าไปก่อนนะครับแล้วก็อาจจะต้องไปจอดพักกินข้าวกินอะไรอีกลงคลิปอีก ใช้เวลาค่อนข้างนานนะฮะพรุ่งนี้จะไปโผล่ที่ไหนติดตามครับ จะได้ไปราชบุรีหรือเปล่าติดตามครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะทุกคนเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงเนาะทุกคน วันนี้มาก็รบกวนทุกคนมากพอแล้วนะครับ มันจะปิดท้ายอ่าราชบุรีหนึ่งวันเนาะแล้วก็จะหยุดยาวเลยอีกสามวันครับก็อยากไปทุกงานเลยครับแต่ เดี๋ยวคุยกันแป๊บหนึ่งนะว่าจะไปได้แค่ไหนนะครับ เจอกันนะครับ บ๊ายบาย